สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะครับก็ออกเดินทางกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ออกเดินทางไปที่จังหวัด นครราชสีมานะฮะหรือว่าโคราชเราเองนี่เองนะฮะ จังหวัดนครราชสีมานะ สำหรับวันนี้นะครับก็มีภารกิจที่จะต้องไป คุยนะวันนี้อาจจะเรียกว่า แนะนำตัวนะฮะพบปะเจ้าหน้าที่นะเป็นผู้ใหญ่ของธนาคารเป็นเจ้าหนี้ของลูกค้าผมเองนะฮะก็วันนี้ไป เปิดตัวพบกันครั้งแรกนะฮะ วันวันวันแรกที่ต้องต้องเจอกันเนี่ยกับพี่ธนาคารเนี่ยก็คงไม่มีอะไรมากนะฮะ แสดงเขาเรียกว่าทำความรู้จักนะฮะแสดงความเคารพนะฮะก็ไปแสดงความเคารพนับถือท่านก่อนนะฮะในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าหนี้นะครับแล้วก็ พูดคุยถึงปัญหาของลูกหนี้ของเราว่าเป็นยังไงนะฮะแล้วแนวทางออกที่เรา คิดว่าจะเป็นและลูกแล้วก็ทางเจ้าหนี้คิดว่าจะให้ทางออกกับลูกหนี้อย่างไรนะก็ต้องพูดคุยกันนะครับในวันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอกันก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ผมก็ เดินทางออกจาก กรุงเทพแต่เช้าแล้วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวไปคุยกันวันนี้ก็มีเอกสารไปนำเสนอเป็นส่วนของตัว เขาเรียกว่าไงเป็นงบนะงบงบกำไรขาดทุนงบลงทุนที่ผ่านมานะ โครงสร้างทางการเงินของของแบงค์ที่ให้ลูกค้ามาเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม แล้วก็รายได้ของลูกค้าเป็นอย่างไรปัญหาเป็นอย่างไร นะครับอย่างที่บอกนะครับในการเจรจาหนี้เนี่ยนะฮะไม่ได้ว่าเจรจากันปากเปล่ากระดาษใบเดียวนะก็เอกสารต้องครบนะครับ เขาเรียกว่าไง เอ่อพวกเอกสารด้านการเงินทั้งหลายนะฮะก็ต้องครบนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ไปคุยกันครั้งแรกก็อาจจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะลองให้แบงค์ดูว่าเนี่ยลูกหนี้ตอนนี้เป็นอย่างเงี้ยนะแบงค์จะช่วยอะไรกับเราได้บ้าง นะครับสำหรับวันนี้ก็ ประมาณนี้แหละแล้วก็ กลับกรุงเทพเลยนะครับคุยเสร็จ อ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมถึงโคราชแล้วเดี๋ยวลองดูอีกทีนะว่า จะเป็นกันอย่างไรนะฮะเพราะว่าโคราชนี่ไม่เคยมานานหลายสิบปีมากนะไม่เคยเข้าไปในเมืองเลย ครับผมถึงโคราชแล้วนะฮะตอนนี้ก็อยู่หน้า หน้าแบงค์นะฮะที่เป็นเจ้าหนี้แล้ว นะเดี๋ยววันนี้ก็นัดพี่เขาไว้นะครับ บ่ายสองนะฮะก็มาถึงก่อนเวลานะเดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมความพร้อม แล้วก็คุยกันก่อนกับทีมงานนะฮะก่อนขึ้นไปก็มากันสี่คนนะวันนี้ก็มาลุมเจ้าหนี้นะ <laughs> สำหรับวันนี้มาลุมเจ้าหนี้ อ่ะโอเคผมขออนุญาตขึ้นไปทำภารกิจเจรจาหนี้ยกแรกกับเจ้าหนี้ก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Starbucks Terminal โคราชนะฮะ ก็หลังจากที่ เข้าร่วมประชุมหารือแล้วก็แนะนำตัวในฐานะที่ปรึกษาการเงินกับ เจ้าหน้าที่ไม่ใช่ผู้ดูแลเคสของลูกหนี้ผมนะฮะ ก็คือเจ้าหนี้นะฮะ ก็เป็นสถาบันการเงินสถาบันหนึ่งนะฮะ ในโคราชนะ ก็หลังจากที่ประชุมกันเรียบร้อยก็มานั่ง ดื่มกาแฟกันที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ไม่แน่ใจ Terminal ยี่สิบเอ็ด หรือเรียกว่า Terminal โคราชนะ อันนี้ก็ทีมงานผมนะนั่งพุงพุยกันอยู่เนี่ยนะ มากัน มากันสี่คนนะ รวมผมด้วยนะ ก็วันนี้มานะฮะ ก็ได้ข้อสรุปที่เป็น แนวทางที่ดีนะครับ เจ้าหนี้ก็ มีแนวทางที่หลากหลาย ในการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้นะครับ โดยวันนี้ก็ พบปะพูดคุยกันครั้งแรกนะครับ หลังจากที่คุยกันทางโทรศัพท์ แล้ววันนี้ก็มาให้พี่เขาเห็นหน้าค่าตานะว่าทีมงานผมเป็นยังไง แล้วก็วันนี้ก็นำเสนอ ตัวเลขนะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดเจาะลึกมากนักนะครับ วันนี้ก็พบปะพูดคุยรู้จักกันเฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแนวทางที่ชัดเจนยังไงเนี่ย ในส่วนของที่ปรึกษาการเงินหรือ เอฟ เอ เนี่ยก็จะต้อง เอ่อนำเสนอกันต่อไปนะฮะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็เป็นยกแรกก็ ยับยับเตะถีบเตะถีบกันไปก่อนนะ ไม่ได้ ลงดีเทลนัก แต่ว่าธนาคารก็เปิดเผยแนวทางที่ พร้อมนะฮะที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ แบบที่ผมคิดว่า โอเพนค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็เป็น แนวทางชำระหนี้ที่ เอาจริงๆคือผมเป็น เอฟ เอ ไม่เคยเห็นมาก่อน <laughs> แนวทางแบบนี้ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีนะ แต่ว่าเรื่องนี้เราก็ไปปรึกษาหารือกันระหว่าง เอฟ เอ นะ แล้วก็ผู้ว่าจ้างผมก็คือลูกหนี้นะฮะ นะครับ ก็ ลูกค้าผมนั่นเองนะฮะ ว่าจะสนใจแนวทางนี้ไหมนะครับ ส่วน ผลจะจบกันอย่างไรก็ ลองติดตามดูแล้วกันนะฮะ ในช่อง YouTube ผมไปเรื่อยๆนะฮะ สำหรับช่องนี้นะครับ ก็คือช่องของบริษัท Antonio Attorney นะฮะ ที่ปรึกษาการเงินและกฎหมายนะครับ สำหรับลูกหนี้คนไหนที่มีปัญหานะครับ เป็นหนี้นะ เริ่มผ่อนไม่ไหวนะฮะ หรือว่ามีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายคดีความ หรือนะฮะ อยากจะขอกู้วงเงินเพิ่มก็ติดต่อบริษัทได้นะครับ ดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนะฮะ หรือว่าดูรายละเอียดช่วงต้นคลิปนะ ผมมีอีเมลแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้แล้วนะฮะ ว่าติดต่อกันยังไงนะครับ ลองเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ก็หวังว่าผมบริษัทผมอาจจะช่วยเหลือ หรือช่วยดูแลด้านนี้ให้กับ ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั้งหลายได้นะครับ เรามีอาชีพหรือเป็นเจ้าของกิจการนะ แค่วันๆนึงก็เสียเวลาในการทำมาหากินนะ คิดแผนการตลาดทำบัญชีก็ปวดหัวพอแล้วนะครับ ไม่อยากมาสู้รบปรบมือกับเจ้าหนี้หรือเจ้าหรือธนาคารนะ ก็ ปล่อยหน้าที่ตรงนี้ให้ทีมงานผมนะเข้าไป ดูแลให้นะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลาทำมาหากินนะฮะ แล้วก็ได้มืออาชีพ เวลาเจรจาอะไรกับแบงก์เงื่อนไขก็จะเป็นอะไรเงื่อนไขที่ คัดสรรมาให้ดีที่สุดสำหรับลูกค้าและลูกหนี้อยู่แล้วนะครับก็ จะได้ไม่เสียเปรียบนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมไปละนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับวันนี้ รายงานจากเทอร์มินอลโคราชนะฮะโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ